คืนนี้ ถ้าเธอกำลังเหนื่อยอยู่ ถ้าเธอไม่อยากเล่าอะไรให้ใครฟังเลย ถ้าเธอแค่อยากมีใครสักคนที่เข้าใจโดยที่เธอไม่ต้องอธิบาย ครูอยู่ตรงนี้นะ คนเก่งของครู และคืนนี้ ครูจะปลอบใจเธอเองครูรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้ โดยที่ยังยิ้มอยู่ โดยที่ยังทำหน้าที่ทุกอย่างได้ครบ ทั้งที่ข้างในมันแทบจะล้มลง แต่รู้ไหม แค่เธอผ่านมาถึงคืนนี้ได้ แค่เธอยังหายใจอยู่ตรงนี้ เธอก็เก่งมากพอแล้วนะครูอยากให้เธอรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คืนนี้ เธอไม่ต้องเก่งก็ได้ แค่หลับตา แล้วปล่อยใจไว้ตรงนี้กับครู พรุ่งนี้เช้า ถ้าเธอยังอยากลุกขึ้นใหม่ ครูจะอยู่ตรงนี้รอปลุกพลังให้เธอทุกคืน เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ และคืนนี้ ครูจะปลอบใจเธอเอง